วันนี้เราจะมาเล่นเกมเบเบกันนะผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษตากล้องเราครับคุณทิวครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
อ่าสเลบสเลบเอาคำไปยังกับพวก นี่ครับผมเล่นไปสักแป๊บหนึ่งครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ นี่ ผมก็เล่นไปนิดหนึ่งเราถามว่าอันนี้ทำไมตังค์เยอะ
ของผมนะครับเพชรกษัตริย์
ใจเย็นๆครับคุณทิวอันนี้เป็นภาคกงครับซึ่งเราก็ได้ซื้อตัวมาเล่นแล้ว ถึงจะไม่ใช่ภาคโกง มันก็จะมีให้ทุกตัวอยู่แล้วครับนี่นี่นี่มันจะมีหนึ่งสองสามสี่มีให้สี่ตัวตอนนี้ผมเล่นตัวนี้อยู่ครับ แต่งเบ ใครจะซื้อของก็กดเข้าตรงนี้ครับนี่ครับ นี่จะมีอยู่โอ้ดูเสียงจะขึ้น นี่ผมก็ซื้อหมดทุกอย่างแล้ว มันจะมีอยู่ก็คือสองวันไม่ก็สามนี่แหละจำไม่ได้ ครับผมตอนนี้เราผมจะแข่งกับตอนนี้ผมจะให้คุณทิวคือคุณทิวเขาจะใช้ตัวนี้ครับ นี่
เพชรกษัตริย์ของผมนะครับ
อัศวินครับ นี่ครับแต่งเรียบร้อยแล้ว attack แรง แต่ defense นั้นน้อยนิด <laughs> ซึ่งเป็นจุดอ่อนได้ง่ายมากครับผม โอ้อาจจะมีเสียงรถนิดนึงครับตอนนี้อยู่หน้าบ้าน ส่วนตัวของผม attack เยอะ defense ก็เยอะ
จะเปลี่ยนภาษาหายเลย
ได้แล้วแป๊บหนึ่งครับ แต่เหลืองแป๊บหนึ่ง ครับผมเมื่อกี้น้องผมเดินมาหาครับผมนี่ครับของผม จะเป็นสาย attack ครับผมแต่ตรงนี้อาจจะน้อยนิดนึงมันคืออะไรวะ เดี๋ยวของทิวเยอะเปล่าโอ้เท่ากันเลย ตอนนี้จะเริ่มก่อนแล้วแข่งกับคุณทิวครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่มันจะมีสามสายคือ สุ่ม random ก็คือแบบให้เราตั้งเองได้ว่าเขาจะแบบกระจอกเทพโหด หรือ random ก็คือแบบเขาจะสุ่มเลเวลมาให้ทั้งหมดเลย แล้วก็วันนี้นี่ จะเป็นการที่เราย้อนเวลาไปสู้กับคนอื่นคนเก่าที่เราสู้แล้วแพ้ได้แต่คุณต้องเล่นก่อนนะครับผม ตอนนี้มันจะมีสองด่านอยู่ แล้วก็นี่นี่นี่ นี่อันนี้แบบ นี่เล่นกับเพื่อนครับ ตอนนี้มันเล่นผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็นี่เป็นแชมป์ครับผมมันจะมีให้ชิงอยู่ก็คืออันนี้ ผมเล่นไปแล้ว ใช้เวลาห้าวันแล้วมันก็จะกลับมาเล่นได้อีก นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกเทพ เรามาสู้ ซึ่งวันนี้ผมจะขอ สู้กับตัวนี้โอ้ยยังไม่ได้ โอ้ยทำไมไม่ได้ เฮ้ยมีตัวไหนเล่นได้เปล่าเออตัวนี้เล่นได้แข็งเลย มาครับผม
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ นี่ โอ้ทิวไปเลยทิวไปเลย
ใครครับ
<coughs>
ผมไม่ได้ใครนะครับผมไอซื่อ
ไอครับไออะไรครับผม
ไอซื่อ
ไอซื่อ ไอซื่อคือยัง
ไอซื่อคือภาษาเรา
เย้โอเคครับ
โอ้ไม่ได้นะครับไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบเงียบโอเคครับไปแล้วครับผม ซึ่งมันมันจะขยับโจมตีให้เองนะครับผม ไม่ต้องไปยุ่งอะไร ส่วนนี้ก็จะเป็น skill ต่างๆ อันนี้คือ Attack ถ้ามันขึ้นสีแดง เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็จะ double attack ครับผม นี่
ฉะนั้นนะครับแค่นี้
ชนะแบบที่ง่ายกระจอกกระจอกครับผม เพราะว่าของเราเวลสองเขาเวลหนึ่งครับผม นี่
แต่ตอนนั้นเพกาซัสของผมมันมีเวลสี่พันร้อยห้าพันหนึ่ง
สอง อย่ามาพูดเดาครับผมคุณทิวครับ นี่ถ้าเราเต็มมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมชาร์จ อันนี้เป็นท่าไม้ตายแล้วแต่ของคนครับ แล้วแต่ตัวเบครับว่าจะเป็นตัวอะไร มันก็จะสุ่มมันก็จะเลือกมาให้อันนี้พลังโจมตี เย่ชนะอู้ทำไมชนะง่ายจังวะ
ทำไมผมไม่จักรยานผมมันไม่ห่างแล
เดี๋ยว้จะอะไรกับจักรยาน
ว เฮ้ย
<laughs>
จักรยานคุณมันก็ห่างแล้ว
อืมมีมุกมาเล่นไหมสักมุกหนึ่ง เอามุกเลย
มุกพี่หรอก
อ่ะป้ามา
มุกพี่หรอก
อืม อะไร อู้ไม่ได้วะถ้าเมื่อกี้มันจะเป็นวงกลมแล้วกดแล้วชาร์จ แต่มันจะมีตัวเดียวก็คือเพกาซัสครับผม ตัวที่คุณทิวเลือกเล่นมันจะไม่ใช่แบบพวกเราครับผม เดี๋ยวให้ดู โอ้ยเชื่อไม่ตาย ชิบหายแล้ว อู้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เยดโด อู้อู้อู้ตีแรง ปังเรียบร้อยชนะ ชนะแบบขาดลอย โย โย ต่อไปจะเป็นทางคุณทิวเล่นนะครับผม เราจะสลับกันเล่นครับ
ผม
แต่เราต้องชิงก่อน อ่ะ
เพกาซัสนะ
แต่คุณทิวเขาจะไม่เล่นรอบชิงครับผม เพราะเขาขี้ข้านนะผม ขี้เกียจนะผม
เดี๋ยวรอบสุดท้ายผมจะเล่นนะครับ
เขาจะเล่นแบบแรนดอมอะครับผมโอเคเราสามารถเลือกได้นะ ไม่ใช่ว่าตรงกลางอย่างเดียวนะ เนี่ยเลือกแล้วว่าจะไปชุดไปทางไหนก็ได้ แล้วก็กด ready เนี่ยเราก็ต้องไอตัวสีทองเนี่ยให้ถึงให้ถูกตรงที่มันเป็นแสงขึ้น เพื่อจะชาร์จให้มันให้เบเพิ่มพลังมากขึ้นตอนชูตครับ นี่ฟึบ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 ไปเอออู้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 ไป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 เลยไปเลยฟึบปังเพิ่มพลังโจมตีเย่ชนะครับผม
พวกมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ว่าวไทยหน่อยว่าวไทยหน่อย ว่าบีเบดพวกนี้มันกระจอกครับ
มันกระจอกครับผมผมเวลสองครับผม
มันเวลหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เวลสองใช่ไหมผมลืมดูรอบนี้ไปตรงๆเลยพุ่งชนกับมันดูมันจะพุ่งให้ไหมโอเคโอ้มันก็เวลสองเหมือนกันนี่ทำไมมันถึงแพ้เราอ่าตามตามเนี่ยเนี่ยไอ้อู้ตีแรงตีแรงอู้รอบนี้มาแรงว่ะเอ้ยอี double attack อู้แพ้ครับเอ้ยเสมออ่ะอ้าวเสมอป่ะเสมอครับ อันนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของผม มันจะมีขีดบอกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกเดี๋ยวจะบอกครับ ไอ้ นี่นี่มันจะเป็นรอบเมื่อกี้ชนะไปแล้วสองมันดิวหนึ่งมันก็เลยได้ด้วยครับไป ขีดฟ้าปึ๊บอู้กดแล้วไป ปัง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 ปั่นครับ
จำแต่พวกมันไม่เป็นไรครับ
ปังแต่ไม่ได้แฮกเรียบร้อย ชนะครับผม victory โย โย โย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  เลยกี่รอบวะ เอ้ายังไม่ได้ดูเลยเพิ่งกดก่อน โอ้คลิปนี้อีกนาน ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวหลายครั้งละ อันนี้จะเป็นคลิปแรกที่นานที่สุด เนาะ
ใช่เป็นวันเป็นเดือนเป็นคืนเป็นอะไรโชเส
โอ
อโช้เส
โอ้ยเปลืองกิ๊กเปล่าๆ <laughs> อะไรทั้งข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอ ไป ไปไปไป
ดูนะครับพวกมันได้แต่ผมไม่ได้ครับ
มันได้วะมันได้วะ ผมกดพลาดเอ้ยแต่มันก็ยังกระจอกครับ แต่ไม่ได้แท็กอุ้ยทำไมตีครั้งเดียววะ เฮ้ยมันฮิวมันฮิวมันฮิว เพิ่มเลือด ทำไมตายตายแน่นอน โอ้จุบเรียบร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปังปังปัง
แพ้นะครับแพ้เลยครับ
เย่ ชนะครับผมชนะครับ
ผมไม่ได้แต่มันได้ผมก็สู้มันได้
สองรอบ โอเคครับ
ลองรู้ครับผมจะตายไปห้านาที
มันต้องชิงแชมป์อีกนาน
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว
ไม่ได้ได้ลงคลิปห้าพันปีร้อยพันร้อยห้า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 
ก็เลย โอ้เป็นชาติแล้วไอ้บ้า
โอ้ปืนเลเซอร์ปัง
อุ้ยมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อู้อู้แต่ไม่ได้แท็กแต่ไม่ได้แท็ก เอ๊ะโอ้แพ้
แพ้ครับแพ้ไปหนึ่งที่สองไปสอง
โอ้เดี๋ยวมันก็รู้มีการเยาะเย้ยครับคุณคิว โอ้อะไรวะสิ่ง อย่า defense แล้วกัน อย่า defense แล้วกันขอ victory
ตอนนี้เราอยู่บ้านคุณยายนะครับ
เฮ้ยเราเราอยู่บ้านคุณอางครับผมบ้านคุณยายมันเสียงดังครับผมก็เลยออกมาพากอยู่หน้าบ้านคุณอางครับผม
บ้านคุณอามเราเป็น
คุณอามไปตกเบ็ดอยู่ครับผมตอนนี้
ตอนนี้เรา
ถามว่าทำไมเขาถึงตกเบ็ดได้บ้านเขาอยู่ข้างหนองเหมือนบ้านผมนั่นก็บ้านยายผมนั่นแหละ
ก็เหมือน
ของข้างบ้านยายผมครับผม
เหมือนบ้านผมเลยครับ
นี่เรามีเรามีแขกรับเชิญสามท่านครับผม จากคลิปสนุกสนุกที่บ้านยายครับผม คุณนัทคุณมินคุณเมย์ครับผมแต่เขายังไม่ยังไม่อยากมาพูดครับ
ชาวประเทศไทย
ผมแชทเกมครับผมยังไม่ได้ถ่ายครับแต่เสียงมันก็เข้านะครับผม อู้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคไปต่อครับผมทำให้ตายเต็มเลย
เอาเขาเดเขาเดมึง
วุ้จุ๊บอู้อะไร
ห้าสิบเจ็ดเองครับเออเจ็ดสิบห้าเองครับ
อู้แทนที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรวะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีการหลอกล่อ double attack เรียบร้อยตีครั้งเดียวก็ตาย
เป็นอะไรครับ
อ้าวตัวสุดท้ายแล้วครับผม เป็นบอสครับผมเรื่องไหนวะ อุ้ยเฮียที่ไก่ก็สวยอ่ะ อู้สวยมากครับสวยมาก คลิปนี้อาจจะเป็นสิบนาทีไม่ก็ สิบสองครับผมเพราะว่าคุณทิวจะต้องเล่นเพกาซัสของเขาเล่นโชว์ครับผม ไปครับต้องได้ โอ้ยอย่าแลกอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องได้ต้องได้โอ้ไม่ได้หรอกอีกแค่นิดเดียว ไปไปไปแต่หางแต่หางแต่หางไป โซ่เรียบร้อยเวลสามก็ไม่กลัว attack เราเยอะอู้เยดู นี่แอบ double attack ครับ มาแล้ว
เห็นไหมครับ ตบตบตบ
ตบอะไรครับยังไม่ชนะครับ
ตบขี้แดกคือ
เพิ่งชนะไปรอบเดียวมันดีใจอะไรขนาดนั้น
โตไหนสุดท้าย
เหมือนเรียนจบปริญญาตรี แต่ยังไม่ถึง อู้ไม่เต็มว่ะไม่เต็มเขาก็ไม่เต็มเหมือนกัน อู้อย่าไปอย่างนั้นมีโอกาสเสียเลือดชนข้าง อย่าดีบอย่าดีบแต่ไม่ได้แค่อุ้ยไม่ค่อยโดน ปัดริมปัดริม อุ้ยเบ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 กระเด็นเลย อุ้ยไม่โดนจังว่ะไม่โดนจังจัง พลังแล้วไม่ได้แค่ปังชนะ เลย
ชนะไปแล้ว
ถ้ารอบนี้ผมชนะ คือชนะเลย ไม่มีรอบต่อแต่ถ้าผมแพ้เขาต้องเล่นอีก
เพราะว่า
ครับไป โอเคมีเสียงแทรกนิดนึงนะผม ตอนนี้ก็สิบนาทีจะ สิบนาทีห้าสิบเอ็ดแล้วผมไป
มันได้แต่ผมไม่ได้นะครับ
โอ้โหมีโอกาสแพ้ลูกสูงครับรอบนี้ อุ้ยไม่เป็นไรครับดับเบิลแท็กอุ้ยเหี้ยว่ะถ้าไม่ตายมัน สาธุขอให้ไม่โดนถ้าไม่ตายตัวเนี้ยโดนยากแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ อ้าวไม่โดนว่ะไม่โดน แค่อุ้ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กดกดพลาด double attack ตายเย้ victory ครับผม เย้ victory เว้
ถ้าเขาเด
ย
ถ้าเขา ตามเขา ตามไม่เห็นลูกบีเบดด้วย
นี่ครับเวลจะอัพไหมไม่รู้ไม่อัพยังไม่อัพยังไม่อัพ
อัพอยู่สอง
อ่ะต่อไปเป็นตาคุณคิวครับผม
แต่คนกาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะจบเลยครับผมเพราะตอนนี้ที่เก็บข้อมูลเริ่มเหลือน้อยแล้ว คุณทิวอาจจะได้เล่นไหมไม่รู้อ่าทำไมหน้าจอดำ ไล่ เฮ้ย โอเคมาแล้วมาแล้ว อ้าวทำไมเพกาซัสคุณทิวเล็กอย่างนั้น อ่ะ ทิวเล่นรอบหนึ่ง เล่นแรนดอม
เอกสารของผมมันจริงที่สุดในจักรวาลครับ
อ่าครับผม คุณทิวครับพูดไปด้วยอ้าวเจอเพกาซัสกับเพกาซัสครับ โอ้โหจังหวะนี้
นี่เว็บเนี่ย
จะมันหรือเปล่านั้นเรามาดูกันครับผม คุณทิวเลือกก่อนครับจะไปข้างหรือกลางครับผม เลื่อนเลื่อนไปอ๋อไม่เอาคุณทิวไปกลางครับกดครับ กดให้มันโดน โอ้ไม่ไม่โดนเลยโอ้โหคุณทิว
เฮ้ย เฮ้อ
ไป โอ้คุณทิวได้น้อยกว่าเขาว่ะ อุ้ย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  เวลหนึ่งเจอเวลสามอย่างนี้ไม่มีทางชนะแน่คุณทิว เวลหนึ่งเจอเวลสามไปครับ double attack double attack โอ้โห โอ้โหเวลหนึ่งเจอเวลสามเป็นการ random ที่
แพ้
ไม่รู้จะยังไงครับคลิปนี้อาจจะจบโดยที่ไม่ได้บวกลากันครับผม เพราะที่เก็บข้อมูลเริ่มเหลือน้อยแล้ว กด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 ไปโอ้ไม่ทันว่ะ คุณทิวไปข้างเลยครับรอบนี้ อย่าให้มันโดน ให้มันปาดข้างเอออย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ตายเลยครับผมคุณทิวเอาเออแต่มันแท็กถ้าไม่ตายต่อ ต่อเนื่องนะครับผม เลยเลยกดกดเอาทำไมคุณทิวไม่กด โอ้ อ่าละเมอหรือเปล่าครับคุณทิวเฮ้ยปรับมันหน่อย นานแพ้สองรอบติดแล้ว
อืม
ไม่น่าจะรอดครับผมเพราะคุณทิวยังเวลหนึ่งอยู่ เขาไม่ค่อยได้มาเล่นครับผม แต่ว่าเครื่องนี้โทรศัพท์เป็นเครื่องของใครครับเครื่องผมครับเขาไม่ค่อยมาเล่นกับผม เอาไปไปไป ชุดเป๊ะอุ้ยเขาได้ว่ะ อ้าวมีหนาวแล้วครับผมศึกนี้ ยังไงก็แพ้อยู่แล้วครับผม
โอ้โหมันใช้ท่าอัศวินผัดติริ
อุ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเออน่าจะใช่ ใช้ท่าพิเศษก่อน double attack ปังอู้อย่าตายถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายยังไม่เต็มอ้าวตาย โอ้โหตายครับผม
แตกแล้วครับตอนนั้นผมก็แตกตอนนี้
คิดอยู่แล้วว่าคลิปนี้มันจะจบยังไงจบด้วยการเบเบตแตกครับผม
เพราะว่าผมไม่เก่งนะครับผมปล่อยให้มัน
โอ้โอเคคนเดียวไม่ค่อยเก่งครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ